สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาทำยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits เหมือนเดิม แต่รอบนี้เราจะเปลี่ยนเป็นทหารเรือแทน ได้เวลาเริ่มแล้วล่ะ ยี่สิบสี่ชั่วโมงใน Blox Fruits ทหารเรือจะเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ เริ่มเกมมาผมก็ต้องรวมมอนประมาณสองตัวได้ ผมอยากลองดูว่าถ้ารวมมอนตั้งแต่เวลนี้จะเป็นยังไง ซึ่งบอกเลยว่าเสียงโคตรดัง ลืมปิด โทษทีครับแป๊บนึงขออนุญาตไปปิดก่อนนะนี่ อย่าตามมา เออ แล้วก็ปิดเสียง ปิดกราฟิก จะทำให้เกมลื่นขึ้น แล้วก็ต่อยไปครับ ถ้ามีเสียงแอร์รบกวนขออภัยด้วย มันอากาศมันร้อนมันห้ามไม่ได้ ไปรีบต่อยครับ แล้วก็ใส่โค้ด แล้วก็ทำ quest วน loop อยู่เหมือนเดิมจนถึงเวลสิบ พอเวลสิบกว่าๆก็ต้องออกเดินเรือยังไปเกาะ jungle ก็คือเกาะที่มันเขียนว่าสิบห้าบวก แต่ทำไมไปได้ตอนเวลสิบวะ เออ สงสัยจัง งั้นฟาร์มเพิ่มดีไหมฟาร์มเพิ่มดีกว่า คิดอีกที โอเค แล้วก็ได้เวลาเดินเรือ พอออกทะเลมาสักระยะก็เจอแล้วก็ ตอนนี้ตังค์อยู่สามพันเกือบได้ห้าพันแล้วว่าจะเอาไปซื้อผลปีศาจ โอ้โห กว่าจะมาได้แค่หัวสามร้อยทหารเรือมีใครอยู่บ้างตอนนี้ ใช่ หลักแปดใช่ไหม save spawn แล้วก็ไปรับ quest ครับ แต่ว่าผมอยากทำคลิปพากย์มากเลยครับ เพราะว่าแบบอยากลองพากย์ดูว่ามันจะพากย์ตลกสักแค่ไหน ถ้าลองพากย์ไปแล้วอาจจะเป็นแบบ อาจจะพากย์ดีหรือว่าพากย์นรกนั่นแหละ เออไปฟาร์มต่อดีกว่า และจากนั้นผมก็ว่ายน้ำไปซื้อผลไม้ปีศาจที่เกาะกลางกับรัฐบาลโลก ซึ่งตอนนี้เราต้องการผลบอมบอมถือว่าเป็นผลระเบิด เป็นผลเริ่มต้นที่ดีพอสมควรเลยล่ะ ได้เวลาซื้อผลปีศาจ มีผลอะไรขายบ้างดูก่อน อืม โอเค มีแต่ผลกากๆขายเพราะนั้น อู้มันผลอะไรเนี่ย ลองกินดูแล้วกันแหละรสชาติไม่อร่อยเลย แล้วก็ตุย ทำ quest ลิงมาตั้งนาน ล้างเผ่าพันธุ์ลิงไปหมดทั้งป่าแล้วมั้ง ในเวลาล้างเผ่าพันธุ์กอริลลาบ้างแล้ว ลิงใกล้จะหมดแล้ว เหลือเอาไว้ประมาณเก้ากว่าตัว เพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราล้างเผ่าพันธุ์มันหมด มนุษย์จะไม่มีอีกแล้ว เพราะมนุษย์ก็ติดโควิดตุยมากกว่ากี่คนแล้วก็ไม่รู้ เพราะฉะนั้น เอา ขออนุญาตกำจัดกอริลลาก่อน ตู้เดียว อุ้ย โอเคมาล้างของพันกอริลลาต่อ ได้ของเล่นใหม่ครับ skill สอง ระดับความแรงก็ ประมาณนี้แหละ เดี๋ยวเรามาลอง skill สองกันดีกว่า มันก็จะเป็นประมาณนี้ ไป ปรุม สองร้อยเก้า ไม่ได้รัวขนาดนั้น ของเล่นใหม่ไม่ค่อยโหดเท่าไหร่ครับ ของเล่นเก่ายังดีกว่าเยอะเลย งั้น ultimate เลย โอเค ปิด job หมด ย้ายมาตีกอริลลาตัวแม่บ้าง ได้เวลา ตีบอสบ้างแล้ว บอสไม่ค่อยได้ตี เออ โอ้ skill มัน ดู skill ดิ แล้วก็ได้เวลาคิดบัญชียังวะเนี่ย ก็เดี๋ยวค่อยคิดบัญชีได้กัน เดี๋ยวรอ เพื่อนเรามาปิดบัญชีมันเลยดีกว่า อ่ะ เพื่อนเดี๋ยวก็ปิดบัญชีเลย อ่ะ เพื่อนปิดบัญชีมัน เรียบร้อย ปิดบัญชีเสร็จเวลยี่สิบเก้าเลย เดี๋ยวตัดกันตอนเจอเวลสามสิบห้าเลยดีกว่า แต่ผมรู้สึกว่าถ้าไม่มีคูณสองแล้วแบบ ฟาร์มกว่าจะเวลสามสิบห้านี่มันโคตรยากเลย เฮ้ย เดี๋ยวเราไปดูเขาสุ่มผลกันดีกว่า เออ มีคนได้ผลอะไรเนี่ย ขอได้ไหม สปริง เออ อย่างน้อยก็ดีอะ บ๊ายบาย ผลระเบิด กินต่อ สปริงก็ดีไม่เป็นไร damage ใช้ได้ มาฟังอะไรคุยกับเพราะว่าคือมัน กว่าจะเวลสามสิบห้าโดยไม่มีคูณสองโคตรยาก เอาง่ายคือเป็นไปไม่ค่อยได้เลยครับ ที่จะ ต้องเป็นคนที่มีเวลาเยอะอย่างเช่นคลิปที่ผมอัดอยู่ตัวเนี้ย เท่าไหร่แล้วว่าสิบหก สิบสามแล้วแบตเหลือสี่สิบอะ เหลือสามสิบห้าต้องเอาไปชาร์จ แล้วคือเวลามันน้อยมากเลย เพราะฉะนั้นคลิปนี้น่าจะทำได้แค่สามสิบห้าเลเวลนะ อาจจะไม่ถึงสี่สิบ ขอโทษด้วย ถ้ามีเวลาว่างๆสักหน่อยเดี๋ยวจะได้ ลงก็ได้ครับ โอเคบทเสร็จแล้ว โอเคครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมจะลองทำเสียง พายุเข้าบ้านดูว่ามันจะดังแค่ไหนคอมเมนต์มาด้วยครับว่าดังแค่ไหนเริ่ม เสียงพัดลมด้วยเสียงคนพูดด้วย นั่นแหละครับดังแค่ไหนบอกด้วย โอเคเดี๋ยววันนี้เราจะมาคิดบัญชีกอริลล่าให้ดูครับว่าวิธีการคิดบัญชีกอริลล่าง่ายๆทำยังไง คิดบัญชีเร็วด้วย ไม่ต้องเสียหนังสือหรือสมุดเลย สักกะเล่ม วิธีการคิดบัญชีกอริลล่า แล้วก็ต้องมีเพื่อนมาคิดบัญชีด้วยแบบไม่ถึงนาทีก็ ชนะแล้วอะ เดี๋ยว เรียบร้อยครับคิดบัญชีเสร็จแล้ว ย้ายเกาะ ไป โอเคเดี๋ยวเราเตรียมตัวย้ายเกาะดีกว่าแต่ว่าคือถ้าเราจะย้ายเกาะดีๆมันต้องย้ายแบบนี้ ต้องมีเสียงพัดลมด้วย เดี๋ยวเราไปที่เกาะ ตอนนี้ตังค์เรามีอยู่หมื่นเก้า ยังสุ่มไม่ได้นะครับเดี๋ยว อี พี สองเราค่อยมาสุ่มผลปีศาจกัน ซึ่ง อี พี ที่สองบอกไว้เลยว่า ดูซิว่าเราจะเกลือหรือเปล่า ถ้าไม่เกลือเราจะยอมใช้ผลนั้น ซึ่งตอนนี้ผลที่ใช้อยู่ก็คือสปริง ตอนนี้คืออยากได้ skill สองมากส่วนตัว เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราต้องไปเอา skill สองแล้วทำไมเรือมันโคลงเคงขนาดนี้วะ ขับยากกว่าในคอมหลายล้านเท่า ต้องเรือ ล่องเรือ ตอนนี้คือใครมีสูตรสมผลที่แบบได้ผลพระ ผมขอนะครับถ้าได้ผลพระ ผมจะขอบคุณมากๆแล้วก็มีของรางวัลแจกด้วยถ้ามีคนแบบ มีสูตรที่สุ่มแล้วได้ผลพระ นะเดี๋ยวใครสุ่มแล้วได้ ผลใครเดี๋ยวทุกคนมาบอกเลยมีทั้งหมดสามคนตอนนี้ใครมาพิมพ์ทันก็คือ สามคนแรกนะ ก็จะได้รางวัลไปเลยถ้าผลดี ถ้าผลไม่ดีผลไหนดีสุดผมจะปักหมุดเอาไว้เลยครับ ปักหมุดเอาไว้เลยว่ามันคือผลดีที่สุด อืม ได้ และนั่นก็คือทั้งหมดของ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงใน Blox fruits ครับเพราะ เวลาที่ผมอัดคือหนึ่งชั่วโมงครึ่ง ส่วนเวลาที่ลงก็คือ ประมาณเก้านาที ใช่ที่มันโคตรเหนื่อยเลยล่ะซึ่ง อี พี นี้ยกความเหนื่อยให้เป็น อี พี ที่ เหนื่อยที่สุดที่เคยทำมาบ๊ายบายครับสวัสดีครับ